สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาแนะนำรถสวยๆนะคะ ราคาเบาๆนะคะ ให้ทุกท่านได้เลือกไว้ชมไว้ใช้งานกันนะคะทุกท่าน NISSAN ซีฟีโร่ A33 นะคะ รุ่นนี้นะคะภายในสวยมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเรียบหรูดูดีนะคะ คุ้มค่าเกินราคาเลยนะคะทุกท่าน คันนี้เป็นเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะคะ รถยนต์ปี 02 เครื่องดีค่ะ แอร์เย็นนะคะ ภายในสวย ภายนอกก็สวยนะคะทุกท่าน แผงประตูเดิมๆนะคะ ออปชั่นการใช้งานเดิมๆเลยนะคะ เบาะเป็นไฟฟ้าด้วยนะคะทุกท่าน สีสันรอบคันก็ยังสวยงามอยู่นะคะล้อแม็กขอบ 18 อย่างงามเลยค่ะ เพลงดังนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อดูรถได้นะคะ ทุกท่านตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ ราคาก็ไม่แรงนะคะ ทุกท่านเพียง 69,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยสภาพดีแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากหาไว้ใช้งานนะคะ สามารถเดินทางไปดูรถไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจได้ด้วยตนเองเลยนะคะ ทุกท่าน ขอพิกัดเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ สอบถามข้อมูลนัดดูรถทดลองขับกันได้เลยนะคะทุกท่าน แอดมินไม่แนะนำให้โอนมัดจำล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ